ได้ไหม
ผมเองก็มาเจอที่นี่เมื่อ 5 ปีที่แล้ว มาช่วงโควิดเหมือนกันเลยนะมาช่วงโควิด ตอนนั้น เข้ามาที่นี่นะช่วงพฤษภา นะพฤษภา63นี่ก็68ละ5 ปีละนะที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเองจากมนุษย์เงินเดือน นะที่เราก็เข้าใจดีนะคำว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนมันคือเดือนชนเดือน นะทำงานตั้งแต่ต้นเดือนยันสิ้นเดือน ก็มองหาว่าเอ๊ะเราจะมีอะไรที่มันมากกว่าการที่จะมีรายได้เงินเดือนไหมอ่ะ แต่ก็ไปหาอย่างอื่นทำนะไปขายของขายสินค้าเป็นพ่อค้าออนไลน์ก็ไปมาละ นะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าการลงทุนมี
ความเสี่ยง
ความเสี่ยง
และอย่างสำคัญคือความมั่นคงความปลอดภัย นะสิ่งที่เรียกว่าความถูกต้องตามกฎหมายอันนี้สำคัญมากๆแต่ที่ผมก่อนจะเข้ามาที่เนี่ยคือเราบาดเจ็บมาละเหมือนพี่ละเอียดนั่นแหละนะฮะกว่าจะมาเจอ Top Up Tourist เนี่ยเราก็โอ้โหฝ่าดงกระสุนมาเยอะ เยอะมากนะฮะไม่มีใครมาที่นี่แบบโอ้โหแล้วแบบน้อยมากนะที่แบบไม่เคยทำ MLM ไม่เคยทำเครือข่ายคนส่วนใหญ่บาดเจ็บมาเยอะมากๆนะแต่เขาบอกว่าเจ็บจากที่อื่น
มาคืนที่
มาฟื้นคืนที่นี่แหละครับที่ Top Up Tourist ใช่ไหมนะหลายท่านอย่างพวกพี่จัมโบ้เนี่ย ก่อนจะมาเจอ Top Up Tourist เป็นหนี้เท่าไหร่
3 ล้าน
3 ล้าน ธุรกิจที่สร้างมากับมือมันหายไปเลย นะใครจะไปคิดครับว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ ภายในระยะแค่10 ปีเท่านั้นเอง นะฟิล์มไม่มีละ ยิ่งตอนนี้เทคโนโลยีมาใหม่เรื่องของ AI โอ้โหมันจะยิ่งเร็วกว่านี้ครับ
ใช่
พวกเราอ่ะโชคดีมากที่ได้มาเจอกับแพลตฟอร์ม ITS ธุรกิจที่มันไม่ต้องไป หิ้วถุงพยุงของไปนั่งขายสินค้าอีกแล้วอ่ะ ที่นี่เปลี่ยนจากพ่อค้าแม่ค้าคนขายของให้เราทุกคนมาเป็น
เจ้าของ
เราต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อนครับว่าเป็นเจ้าของคืออะไร เจ้าของนะคุณเป็นแค่ผู้เช่าแฟรนไชส์ มีสัญญาด้วย นะหอบเงินไม่ให้เจ้าสัวเสร็จแล้ว เราต้องเป็นคนเปิดร้าน เราต้องเป็นคนดูแลลูกน้องเราต้องเป็นคนจ่ายค่า ใช้จ่ายต่างๆเราดูแลเองหมดเลย นะฮะ แต่ในขณะเดียวกัน Top Up Tourist เราคือเจ้าของลิขสิทธิ์ นะฮะและที่สำคัญคือ ไม่ต้องไปเปิดร้านด้วย นะ ทำเลของเราอยู่ในไหน
ในแอป
มือถือ ในมือถือ ซึ่งเราทุกคนมีอยู่แล้วอ่ะและที่สำคัญคือเรามีสิทธิ์ในการขยายลิขสิทธิ์เหมือนเจ้าสัวเลย ค่าที่เราทำเท่านี้ครับ สิ่งที่เรากำลังไปชวนคนคือเราชวนคนมาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยกัน ชวนคนมาเป็นเจ้าของระบบด้วยกัน และนี่คือสิ่งที่ Top Up Tourist ทำซึ่งมันเป็นสิ่งใหม่มาก คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ คืออะไรลงทุน 17,000 ไม่เห็นได้อะไรเลย แต่สิ่งที่คุณได้มันมากกว่าการสินค้า ซะอีก คือความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ที่ไม่มีเจ้าสัวคนไหนให้กับเราเลยสักคน มันคือลิขสิทธิ์ของเจ้าสัวเพียงคนเดียวใช่ไหม เราทำได้แค่เป็นผู้เล่น เป็นแค่ลูกค้าของเขา แต่ Top Up ธุรกิจให้เราถือครองความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ซึ่งถ้าเทียบมูลค่าแล้วเนี่ย โอ้ 17,000นี่มันถือว่าจิ๊บจ้อยมาก นะจริงๆมันต้องลงทุนเป็นหมื่นล้านด้วยซ้ำไป นะแต่นี่คือวิสัยทัศน์ของท่านครับ นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ให้เห็นว่า Top Up ให้เราทุกคนลงทุนครั้งเดียว ลงทุนครั้งเดียว นะแค่เรามาประหยัดค่าโทรศัพท์มันก็คุ้มแล้วอะ ผมเองเมื่อก่อนก็เดือนละพันของค่ายสีเขียว ปีนึงก็หมื่นกว่าแล้วอะ2 ปีก็20,000แล้ว จ่ายมา10 ปีมันเป็นแสนแล้วนะ
อืม
แล้วพี่เอียดจะเลิกใช้มือถือเมื่อไหร่
ไม่เลิก
เลิกไม่ได้ เราเลิกไม่ได้ เอ้าในเมื่อเราเลิกไม่ได้ จ่ายไม่เคยได้เงินคืนเลย กลับมาจ่ายแล้วได้เงินคืนเอาแบบไหนดีพี่เอียด
ได้เงินคืน
จ่ายได้เงินคืน ที่นี่ให้เราจ่ายประหยัดได้เงินคืนและยังสามารถทำธุรกิจได้ด้วย แต่ที่ผ่านมาเราจ่ายทิ้งจ่ายทิ้งไม่เคยได้อะไรสักบาทเดียวต่อให้ลูกออกให้เราก็ตามแต่เลย ก็คือเงินลูกก็ต้องจ่ายอยู่ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเครื่องมือที่ Top Up ธุรกิจให้กับพวกเราทุกคนและเปลี่ยนแปลงชีวิตผมแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยผมก็ไม่ต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนอีกแล้วเพราะมี Top Up ธุรกิจให้ผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์และเป็นนายตัวเองขอบคุณ Top Up และขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ